สวัสดีค่ะ
ดีเนาะ
วันนี้พบกับซองของตุ๊กตาสาวน้อยน้องสารเนี่ยเนาะวันนี้เราก็อยู่กับแม่คุณนะคะ ทุกคน แม่งวันนี้สีมันแปลกๆจะจืดซืดมากเลยนะ อืมวันนี้ทุกคนน้องตุ๊กตาสิมาเว้าเรื่องที่แบบ อ่า จะแบบให้แม่เพิ่นเล่าให้ฟังว่าเออตอนไปไทย ตอนไปไทยคือ เอฟ ซี บอกว่าในคลิปนั้นนะทุกคน เอฟ ซี บอกว่าแม่น้องตุ๊กหันเล่าม่วนแหงนะทุกคนแล้วก็เลยอยากให้แม่เล่าว่าเออประสบการณ์ตอนอยู่ไทยมันเป็นอะไรเด้แบบได้ไปเที่ยวไสเด้สินะทุกคนอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวก็จะไปเข้าเรื่องกันนะก็คือน้องตุ๊กขอบอกในนึงเนาะก็คือเมื่อนี้ทุกคนน้องตุ๊กไปโรงเรียนนะทุกคนก็คือเรื่อง ยังพอได้เล่าซ้ำ ยังพอได้เล่าซ้ำกัน ก็คืออ่าเดี๋ยวนะมันโซฟปากกัน
ไปโรงเรียนไปลงรถเข้าเนาะไปขึ้นรถเข้าเอากระเอากระเป๋าเอาเครื่องไป ใส่กระต้ารถเข้าคนใส่กระแจบุทื่อกันติบัดนี้
เอาว่าทุกคนนี่แหละแบบมีรถสองคันแล้วรถทุกคนจับจอดอยู่แถวนี้ พอรถของจอดอยู่แถวนั้นอืมอาจารย์น้องตุ๊กนะทุกคนหน้าจนแดง จากนั้นน้องตุ๊กกะ ไปการเรื่องการเป็นรถตัวเองนั่นแหละไปแล้วก็เอาถุงกระเป๋าไว้ปะไว้กระตารถนั้นแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวปุ๊บแล้วก็ถอดกระแจมาอย่างอย่างแบบมั่นใจเออมั่นใจแหละ อย่างแบบสง่างามพอแล้วเออมาเสียบพอจะรถเอาเอาเปิดรถเหมือนรถคือคนเมื่อ อายแล้วแหละว่าเลย เออแล้วจากนั้นก็ ยากไปรถตก เฝ้าติดรถมา คือแบบมามาทางนะทุกคนแบบ คนเบิ่งคำถามกันจนเบิ่งน้องตุ้งนะเพราะว่าว่าน้องตุ้งยิ้มว่าไม่ตุ้งน้องน้องตุ้งหัวเด้อนะทุกคนแบบน้องตุ้งหัวตัวเอง อายแล้ว คนเบิ่งคนคนที่รอบส่งเบิ่งในเบิ่งว่า แล้วก็ นั่นแหละคนหัวตัวเองที่สุดเลยนะเป็นอะไรที่แบบโคตรบ้าเลยเออรถกับแบบนี้คือกันนะทุกคนต่างแต่ว่า รถอันนั้นมันจะมีสีขาวบนหน่อยหนึ่งนะ แต่ว่าเบื้องทางหน้านี่คือกันเลยเนาะโอเคทุกคนกะ ไปฟังอีแม่เล่ากันเลยโอ้ตั้งสติกัน ไปฟังอีแม่เล่ากันเลยนะว่าคือ แต่ก่อนนี้แม่อยู่ไทย พ่อเคยพาอีแม่ไปไสเด อ่ะ
พาไปสิริโพพาพาไปเที่ยวอุดร
อุดรก็ได้ไปไหม
อืมไปอุดรเทื่อนึงไป
พุดา
มีมีหมู่อยู่อุดรกรีดยางนำกันแล้วเขาพาไปเที่ยวบ้านเข้าแล้วพากันไปเที่ยวไปเที่ยวอันห้างอุดรไปเที่ยว เขาฮ้องว่าอัน แบบกลางคืนแล้วมันคนย่างหลายหลายนะเขาฮ้องว่าเด้อ ออกมาแต่ถนนคนเดินบ่แม่นเดินนี่แหละกลางคืนแล้วเขาออกมากลางคืนแล้วเขาออกมาขายเครื่องหลายหลายขายเครื่องขายเสื้อผ้าขายกระเป๋าป้าบอกงาม
อือฮึ อุดรอุดรกับสกลติดกันเนี่ยบ่
ก็บ่ได้ติดกันติบ่บ่ได้ติดกันได
อ่า
ไปคนละทางติบ่
อืม
ไปเที่ยวอุดร ครั้งแรกในชีวิตเลยไปขึ้นบันไดเลื่อนว่าเป็นตาย้านแท้
สยานเนาะ
เออแม่แม่บ้านนอกแม่บ่เคยขึ้นแม่ก็ย้านแหละแม่ซื่อ
มันอยากขึ้นอยู่
เวลาเวลามันจอดแล้วยานตีนบ่โทษบ่ทันแล้วสิคลิกลง
อืมแบบตะรีบรีบตีรีบเข้าไปนั่นเลยบ่
ยานเออ มันสิเลื่อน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 ลงเวลามันมันนั่นเราก็ย่างออกเลยแต่ว่าแต่ว่าเราก็ย่างออกเลยแต่ว่าความรู้สึกคันยานขนาดเลยว่าย้านลิฟต์ลงหันเลย
อืม อีแม่เคยไปเดินห้างบ่ห้างห้าง
ห้างอุดรนี่เคยไปเคยไปเดิน เสื้อผ้าแพงเด้อขึ้นห้าง
มันบ่
อืมทรงยีนนี่พื้นละพันปลายพุ่น
อืม
แพงเครื่องนุ่งเข้าห้างละ มีหมดทุกอย่างแหละ
แบบแบบว่ามีแต่เครื่องดีๆเนาะ
อืม
แท้ดีเนาะ
อืมเครื่องดีๆคันเอาไปไปล่อนำอัน อันตอนแรกแล้วเขาอันเปิดห้างอันเออทึกแต่ว่าไปเข้าห้างอันอุ้ยแพงเครื่องน่ะ อันใดก็พันขึ้นเลย
อืม มีมีของแบบคล้ายๆเครื่องเป็นเนมบ่เนาะ
จ้ะ มันเป็นเครื่องดีเด้เป็นเครื่องที่แบบทรงยีนก็เป็นเครื่องที่ซี่บ่ตายแบบนี้นะเป็นซี่คงที่ สำหรับอันแม่น้องตุ๊กคันพื้นหนึ่งสองสามร้อยนี่ก็รู้แล้วไปฟังราคาเป็นพันตื้นเลย
แม่ในทุกคนอยู่ลาวนี่ส่งตัวสามร้อยนี่แบบมันโคตรหรูเลยทุกคนแบบมันจะได้ว่ามันก็เออถือว่าราคาแพงแล้วนะ
อืม
ส่งตัวสองร้อยนี่เออพอดีไหมเนาะ
อยู่ไทยนี่มือซองนี่นะทรงยีนนี่ก็ยังตูหนึ่งเจ็ดแปดร้อยตูหนึ่งวัดถึกสุดห้าหกร้อยขึ้นแล้วมือซองเนี่ยเออแพงนะ
แม่นบ่ อยู่ลาวมือหนึ่งตัวสามร้อย <laughs> เออ
สามร้อยสองร้อยกว่าก็
แม่น
ก็ถือว่านั่นแล้วนุ่งก็ถือว่าสมควรละอยู่บ้านเฮา
แม่น
ไป
แต่ว่าแต่ว่าแต่แต่ว่าคำแบบพวกยี่ห้อหรือว่าสิ่งอย่างนี้มาต่างกันเด้ทุกคน
แม่นชีมันบ่ตายเลยแฮงซักแฮงงามเด้
แต่ว่าสลาย อืมอยู่ไสแต่ว่าอัน
เครื่องมียี่ห้อนี่
น้องตุ๊กซื้อโซงวันนี้แหงซักสีแหงออก
แฮงซักสีแฮงตาย
เออ แบบจากที่ซื้อแบบสีเอาเข้มๆมาแบบพอมาอ่ะซักมาใส่ประมาณสักเดือนหนึ่งนี่นะคือมันก็เปลี่ยนจากสีแบบเข้มๆกับมาจางออกจางออกสินะ
อยู่บ้านเฮานี่ นึ่งมาเฮาก็เป็นบ้านนอกเฮาก็บ่ได้ไฮโซ
แม่น
นุ่งมีหยังก็ก็คนก็บ่ฮู้ว่าเออใส่ของแท้หรือของปลอม
ใส่ บ่ฮู้เลย
บ่ฮู้กันเลยมีแต่ว่า
มีอะไรก็ใส่ไปเถอะ
มีอันใดก็ใส่ไปซ้ำสิ่งที่เฮามี
แม่น แบบตัวใดมักมันสิถูกสิแพงก็อย่าเฮามักอะเฮาก็ใส่ไปสินะทุกคนบ่ค่อยจำกัดว่าเออมันแพงมันถูกมันถูกมันแพงประมาณนี้
อ่า บ่ได้ว่า บ่ได้ว่าหรูหราบ่ได้ว่าไฮโซแบบ ใส่อันใดก็ได้ อืมก็บ่มีผู้ใด ฮู้กันดอก
ส่วนหลายเขาบ่ได้เบิ่งว่าเอ้ยอีนี่แต่งแบบแต่งตัวแบบเออเครื่องมันถูกสินะมันบ่ได้ยามนั้นทุกคนแบบแต่งตัวเอ้ยตัวนี้งามเว้ยมันถูกกะแท้แต่แบบต้องซื้อมาใส่สินะ
อืม แต่ว่า ไปเห็นก็อยากได้แต่ว่าเงินบ่มีตอนนั้น
โอ้โหนั่นแหละนั่นแหละคืออุปสรรค
อยากได้อยู่ได้ไปเห็นเสื้อผ้ามีซีซั่นเอาแท้เอาว่าผ้างามแต่คันได้นุ่งนี่ก็คือว่า คือสิเป็นบุญตาบุญกายบุญอะไรทุกอย่างแล้วแต่ว่า บ่มีเงินค่ะอยากได้ได้ก็พวกว่า พอมันดังทุกคนอยากได้มาอยากได้แต่ว่าเฮาบ่มีเงินก็เลยเออบ่ต้องซื้อซื้อเอา เอาอัน ไปอยู่ไทยหันซื้อเสื้อพื้นนึง อันสามตัวร้อยตัวนึงสามบาทตัวห้าสิบบาทหั่นแหละหนูแม่
มันบอก
อืม
เท่าไหร่แม่จะมักแบบพวกเสื้อหันหุ่น
อืมสิมัก เออ ตลาดของโทมเออเคยซื้อเสื้อหัดหุ่นเสื้อย่างพื้นสองร้อยสองร้อยห้าสิบอันนี้เออเคยซื้ออยู่อ่าวเพลงหัน
อือฮึ
ส่วนหลายก็สิซื้อเครื่องอันตลาดของโทมสามตัวร้อยตัวสาวบาทสามตัวสาวบาทเป็นเสื้อกล้ามเสื้อกระบังอ่ะเป็นนี่ก็แล้วไปนะ
นมตัด อ๋อ
มีแต่ว่าค่ายางวันนึงข้ออันพ่อพ่อน้องตุว่าค่อยๆซื้อเครื่องพื้นนึงเด้อก็บ่ได้แพงดอกร้อย สามตัวร้อยเท่านั้นแหละข้อซื้อเครื่องเท่านั้นแหละค่ายางวันนึงข้อซื้อเครื่องเท่านั้น
เออแบบคันเครื่องแบบเขาขายตามทางหรือว่าตามถนนนี้มันสิถูกแต่ว่าคันเครื่องขึ้นห้างนี่มันสิแพงเลยเนาะ
อืมมันก็เครื่องคนละยี่ห้อเด้ล่ะ
อืม
นั่น พอน้องตุ๊กคนบ่ได้พาไปเที่ยวไสเพราะว่าเอากันก็มีแต่ห้าแต่เงินเพราะว่าเฮาทุกข์เด้ เฮาไปเที่ยวต้องเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นผู้ทุกข์สำหรับเฮาแต่ว่าเฮาบ่ทันเฮ็ดฮอดเงินหมื่นปานนั้นเนาะ มีแต่เงินพัน ค่ายางงวดนึงได้ห้าหกพันเจ็ดแปดพัน พาเมียไปเที่ยวได้แค่อุดรนั่นแหละ เคยเห็นอันเดียวแล้วก็พานางตุ๊กไปก็พาไปเที่ยวไปกินไปกินอยู่อัน
<laughs>
กินอยู่ไอเต็ก
อีหยังวะ เออนั่นแหละไอ้เต้กว่า
แม่นเนาะ
ไอ้เต้กว่ารถตัด
โลตัสไอเต็ก
ไอ้เต้
ไปไปกินอยู่อันโลโลตัสแบบมันมองที่เข้าอันค่ายเครื่องอันนะฮะนะละ
โอ้ตาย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 
มันสิมี มันสิมีร้านอาหารแบบนี้นางตุ๊กไปเห็นเป็นเด็กน้อยบงไปเฮ็ดบ่วงตกปังเงิงปังงานปวดแท้ปวดว่าเป็นตาอายขนาดเลยนางตุ๊กกัน
เออนั่นแหละซูมซ่ามขนาดเลยทุกคน
แบบเขาสิบ่แลกเอาเงินเขาสิเอาปุ่มโปเอาอันเอาเพราะว่าอันเดปุ่มปองอันเดอันเดไปแลกเอาแบบเป็นที่เป็นกระดาษเอาไปแลกเอาเงินแล้วเขาก็สิคิดไล่เป็นเงินนะไปแลกกินนะ พาลูกเข้าเทื่อเดียวแล้วลูกก็พาถ้วยพาบ่วงเพิ่นเริงเกิงกลางน่ะมันนั้น
จับบวกกับบวกตกเนาะ แบบจังเดี๋ยวว่าทุกคนแบบ
เป็นเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยห้าหกปีนึงเนาะบ่ฮอดนะ
แบบว่าจับอันจับนี่แล้วมันก็ตกสินะแบบจับอันจับนี่มันก็ตกสินะทุกคนเออนั่นแหละ ก็เลยว่า
แล้วบัดนี้แม่ก็บ่ได้เป็นคนไฮโซบัดนั้นเนาะสิพาลูกไปเลาะไปเที่ยวบ่ฮู้ไสมีแต่ได้ไปพาลูกไปเที่ยวโลตัสหั่นแล้วก็แม็ก
แม่น
บิ๊กเสื้อบ่แมคโครหั่นแล้วก็ อัน เข้าเซเว่นหั่นเพิ่นมักหลายเซเว่นหั่นเข้าไปเข้าไปเย็นออกมาฮ้อนเพิ่นว่าป้าประตูอันนี้คักให้เราว่าอัดเองเพิ่นว่าเข้าเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่หั่นแหละเออเป็นตาอายแท้เอาว่า
เออ เออเดี๋ยวเขาเดี๋ยว เออ
เพิ่นงงว่าเอาประตูอันนี้แล้วว่าอัดละไข่ให้เฮาเพิ่นว่าอัดเวลาเฮาสิออกแล้วว่าไข่ให้เฮาบัดเฮาสิเข้าละอันบัดนั้นละอัดเองว่าประตูนี้บ่เคยเห็นเออเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่นั่นแหละโอ้ย
ใครเอง ใครอัดเองใครเอง แล้วเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่หันแหละ เออ มันก็แปลกเลยเซเว่นมันมีทุกอย่างเลย
แต่ว่าอันผู้คนมีเงินเขาก็ไปเที่ยวหั่นแหละเนาะแต่ว่าสำหรับแม่น้องตุ๊กกับพ่อน้องตุ๊กหัน บ่เอากันบ่ได้มีอันใดจักอย่างมีตั้งแต่ ผัวก็ซ่องมือเมียก็ซ่องมือ
สร้างนำกัน
สร้างกันมาล้มลุกคลุกคลานจึง รอดล้มรอดตายเจอปัญหา ที่สุดเลยก็มี บ่มีเงินที่ไปเลาะไปเที่ยวขอเพียงแค่ว่า แค่มีกิน
ไม่ต้องห่วงแม่ หนูจะเป็นคนหาเงิน เก็บได้เยอะมากที่สุดแล้วจะพาแม่ไปเที่ยวทะเลไทยอื
อยากไปเที่ยวทะเลอยากไปเที่ยวทะเลอยาก
ม
อยากเห็นนะอยากเห็นเป็นบุญตา
น้องตุ๊กสัญญาเลยว่าตุ๊กสิตั้งใจหาเงินแล้วก็ เพื่อที่จะให้แม่อยู่สุขสบายเพราะว่าน้องตุ๊กเข้าใจความรู้สึกของพ่อกับแม่เพราะว่าน้องตุ๊กเองหัน เห็นพ่อเห็นแม่ทุกข์มา มาก่อนนะทุกคนละอยากให้เพิ่นได้แบบอยู่สบายแบบมีเงินใช้แบบ แบบมีเงินใช้แบบบ่ต้องคิดว่าเออต้องประหยัดเออแบบ แบบก็บ่ได้ถึงว่าขั้นที่จะแบบว่าใส่เออเออใส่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 นะแบบบ่ถึงขั้นแบบว่าโอ้บ่มีเงินสินะเขาแบบบ่อยากให้พ่อแม่ว่าเออบ่มีเงินแล้วเฮามื้อนี้บ่กินสินะทุกคนแบบ บ่อยากให้คิดแบบนั้นนะอยากให้แบบมีเงินกินมีเงินใช้ตลอดนะทุกคนแบบ
โอ้ยยามตอนหาเงินบ่ได้ตอนนั้นก็ อยากกินเออพออยากกินอันนี้ โอ้ยอดเอาก่อนเฮาบ่มีเงิน ค่ายางงวดหน้าก่อนค่ายางงวดหน้าก็บ่ได้กิน
นั่นแหละ
เพราะว่าค่ายางแล้วได้เงินละเจ็ดแปดพันตัดยางหันสองพันสองพันกว่าสิ ฝากมาให้ลูกแด้ไว้ใช้ไว้จ่ายแด้ช่วยสิฮอดอันค่ายางอีกได้ไปติดหนี้เขาแล้ว
อืมห้าเหนียวกับใบเตยคนยังจือว่าเลยไปติดนะ
อันแม่ใหญ่พร เพิ่นก็ดีเพิ่นให้ติดหนี้เทื่อละพันสองพันพุ่นเด้ชั่วเฮาสิได้ค่ายาง
เออนั่นแหละแต่ว่าดีได้แม่แต่ว่าเครื่องใช้อยู่ไทยนะทุกคนแบบพวกอ่า เครื่องปรุงแต่งอะไรมันจะถูกกว่าอยู่ลาวเนาะ
แม่นเพราะว่า
ขนมขนมก็คือกัน
พอน้องตุ๊กกับแม่น้องตุ๊กนี่ก็กินเป็นคนกินง่ายๆของกินแค่ทุ่งนึงสาวบาทนั่นก็แล้วคาบแล้ว พากันกินแกงทุ่งหันแล้วก็ แกงขะแนงบ่ทุ่งนึงสามสิบบาทบ่หรือว่า
ท้องห้อง
สามบาทก็กินกับข้าวเจ้าก็ได้ไปแล้วสิ ก็บ่
แม่พูดเรื่องอากินมาท้องห้องเลยโอ้โห
เออ บ่ได้ว่าสิเป็นคนที่ลู่ล่าอันใดมากมาย
อือฮึ
ซื้อปลาทูมาป่น
แต่มักเฮงก็คือปลาหมึกแห้งอยู่ไทยนะมันแซ่บ
แล้วก็แล้ว มักแห้งปลาหมึกแห้งอืม
แต่ว่ามันเอามีกลิ่นหน่อยนึงเนาะ
มักปลาหมึกแห้งแกงใส่หน่อไม้อืมมักขนาดเลย
แต่ว่ามันเอามีกลิ่นหน่อยนึงแต่ว่ามันก็แซ่บ
พ่อน้องตุ๊กนี่นะสิเป็นคนบ่ไปกินของกินเฮือนผู้ใดสำหรับพ่อน้องตุ๊ก
อ่ะทุกคนลองคิดเบิ่งคือแบบ
อืมไปงานเอา
งานดองไปงานดอง
ไปงานดองเขาใส่บัตรใส่หยังไปแล้วไปขวดไปหยังไปแล้ว
ไปกินข้าวอยู่พุ่นบ่
ไปกินข้าวอยู่พุ่นบ่กลับคืนมาเฮือนให้แม่น้องตุ๊กที่แต่งกินให้กินกินแต่ซี่มือเมีย
อืม ว่าซั่น
ว่าซันเกินไปเลย
<laughs> เออว่าซั่น
เมียนี่สิยากสิบ่ยากก็ย่ามากินอยู่เฮือนกินทอดไข่กับข้าวเจ้ากับน้ำน้ำน้ำพริกน้ำแจ่วกะปิแล้วก็แล้วจบ
อืมเท่านั้น
ก็ได้ไปเที่ยวเท่านั้นแหละนะไปอยู่ประเทศไทยก็ได้เที่ยวเท่านั้นแหละ
เกิน เออประมาณเท่านี้นะทุกคน
อ่า
คือพ่อน้องตุ๊กเป็นคนสบายสบายก็คือ แม่ แต่ว่าน้องตุ๊กคันบ่ค่อยเจอเจอแต่เข้าเซเว่นคือ เอฟ ซี ว่าอะไรน้องตุ๊กหั้นนะ
เพิ่นสิห้าวๆตัวหลังตุกห้าวขี้ดื้อกระดองกระแดงเป็นคนจังได๋บ่แลเพิ่น
ตลกตลอดเลยนะมีแต่หัว
อ่า ไปกับอ้ายหันตีกันกับอ้ายตลอดเก่ง
โอ้ยรถคันนี้เจ็บหัวนำเลย คือกับอายมันมักตีกัน แล้วก็มักเครียดให้อัน มักเครียดให้พ่อกับแม่ตลอดเนาะ
อืมเครียดให้พ่อกับแม่แน่
เอออันเดี๋ยวบ่เข้าใจคือกันว่าเป็นแต่ตอนยังน้อยคือเป็นคนมักขี้เครียดแต่ว่าแบบแม่
ให้พ่อแม่เอาใจตลอดแบบว่าพ่อแม่บ่ได้อยู่นำก็คือว่าแหละเนาะเด็กน้อยเขาก็ต้องการความรักความผูกพันเพราะว่า
เออ แม่นเพราะว่าพ่อแม่บ่ไปไปหาเงินหั้นนะ
เกิดไว้แล้วก็ไปหาเงินหาคำบ่มีเวลาดูแลลูกบ่ได้ลูกเป็นเขาฮู้เขาใหญ่มาแล้วเออพ่อแม่คือบ่ฮักกูบ่บ่สนใจกูก็คือว่าเอาใจไอ้ตาลเด้อตุ๊กเด้อซั่นเอาใจอู้ยกลางคืนก็บ่นอน
เออคิดเด้ทุกคน
ละคัดละงืงละงืงอืออืออยู่หัวนอนพู้นแล้วตุ๊กกับไอ้ตาลเพิ่นโอ้ยบ่ฮู้บ่เข้าใจว่าพ่อแม่กรีดยางดอก
เอ้าก็ตอนอย่างน้อยก็ฟังว่าตอนอย่างน้อยบ่ฮู้อันเด้อได้ว่าตอนใหญ่มาแม่ <laughs> แม่เอิ้นเท่าใดก็บ่ลุกเออ แบบเป็นคนที่แบบเอาเอาแต่ใจทุกคนตอนยังน้อยนะแบบจังเดือว่าแบบอีแม่เอเดนิดนึงสินะแบบอีแม่ไปเว้าดีกับแบบไปเว้าดีกับเด็กน้อยคนอื่นแล้วว่าว่าอีแม่บ่ฮักเฮาอีแม่ไปเว้าลูกคนอื่นอันเดออันเดอนั่นนี่อีแม่ฮักเฮาหลายกว่าเออ
เออเว้าดีกับผู้อื่นก็ คือเว้านำกุ๊กกิ๊ก คือเว้านำกุ๊กกิ๊กนี่ก็อีแม่ฮักแต่กุ๊กกิ๊กบ่ฮักลูกตายไผสิบ่ฮักลูก
เครียดแทงทุกคนเออเออในตอนนั้นนะจักแม่นเด้อแบบบ่เข้าใจคือกัน
ลูกนี่น่ะคือแก้วตาแล้วก็คือดวงใจคันว่าตายได้ก็ยังตายแทนลูกความฮักลูกแล้วบัดนี้ลูกมันยังบ่ฮู้ว่าคันอยากได้อยากได้อยากได้นั่นอยากได้บ่ฮู้ว่าพ่อแม่บ่มีเงินคันมีเงินไผสิบ่ให้ลูกเอาลูกมันบ่ได้เออพ่อแม่บ่ซื้อให้พ่อแม่บ่ฮักกูมันบ่แม่นแนวนั้นฮักหมดลูกนี่คือลูกอันผู้ที่หนึ่งก็คือตาเบื้องขวาผู้ที่สองก็คือตาเบื้องซ้ายผู้ที่สามก็คือดวงใจของพ่อของแม่เบิด
ว่าซั่น เออน้ำตาจะไหล
บ่แม่นว่าบ่ฮักลูก
รถคันที่สามเทื่อละขี่ไกลนี่
ลูกบางคนอาจสิบ่เข้าใจ
แต่ดูเข้าใจแม่
ต้องว่าพ่อแม่มีตลอด แต่ว่าพ่อแม่บ่มีให้ก็จำเป็น
เพราะว่าต้นทุนชีวิตของเรา
แม่น
มันต่างกัน เข้าใจแม่
สิไปเบิ่งว่าเออผู้นี้ก็ยังได้แม่นพ่อแม่เขามี เฮาละบ่มีหาซั่วสิได้ส่ำนี้ ลูกบางคนอาจสิบ่เข้าใจเนาะ แต่สำหรับลูก ลูกของแม่น้องตุ๊กนี่ก็สิเข้าใจแต่ผู้หญิงหรือถ้าผู้ชายนี่ก็จะบ่อยากเข้าใจปานใดเลยอายตาลนี่ก็บ่อยากเข้าใจจังได๋ก็ว่าแต่พ่อแม่มี แต่ว่านางตุ๊กนี่เป็นผู้หญิงนี่ฮู้เลยเพราะว่าซื้อนั่นซื้อนี่การอยู่การกินทุกมื้อเป็นปลาแดกแป้งนัวในการใช้จ่ายเงินนะถ้าจกออกไปแล้วมันก็ขาดหัวแล้วก็จกไปจกไปมันก็หมด
แม่นรู้ทุกอย่างเลยทุกอย่างในเฮือนเลย แม่นน้องตุ๊กเข้าใจทุกอย่างเลยเข้า
อืมอาจผู้สิเข้าใจ
เข้าใจเลย
ผู้ชายอาจสิบ่เข้าใจ
แม่นแหละผู้ชายนี่ส่วนน้อยสุดสิได้เข้าใจแต่ว่าผู้หญิงส่วนหลายเข้าใจเพราะว่า
แต่ว่าอืมก็จุดดีเพราะน้องตุ๊กบ่เคยถามเรื่องแบบนี้
อืมแม่น
บ่เคยถามว่าเออไปเฮ็ดหยังหมดบ่เคยถามเพราะว่าเพิ่นฮู้เลยความความใส่ใจทุกมื้อบ่เคยถามเงินบ่เคยถามหยังว่า เออหมดแล้วก็หมดหาเอาใหม่เงินน่ะมีแต่เว้าซั่นนี้แล้วก็เออเข้าใจ
นั่นแหละ ชีวิต
ชีวิต
มันไม่ใช่ธรรมดาเลยทุกคน
ชีวิต แฮงเว้าแฮงล้ำลึก
แฮงลึกเข้าไปในลึกๆของลึกๆอีกนะคะมันไม่ใช่ธรรมดา
แม่น้องตุ๊กเป็นคน เป็นคนทุกข์บ่แม่นไฮโซ ทุกข์ทุกข์จนว่าบ่มีข้าวฮอดสิกินเลย ตอนลูกยังน้อย ทุกข์จนบ่มี อันสิกินเลยนะความทุกข์ของแม่น้องตุ๊กนะ
แม่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เออไขมาน้อยนึง ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
มีสวนยางของตัวเองเอาใครนั่นแหละคือแต่ก่อนนะทุกคนตอนบ่ทันมีสวนยางของตัวเองยังบ่ทันได้ยางน้องตุ๊กบ่ได้เป็นกีนะคือเวลาแม่ไปรับจ้างยางอ่าแม่จัดนะทุกคนน้องตุ๊กกับอ้ายเลิกมาเจ้าเห็นตอนสวยน้องตุ๊กกับอ้ายก็ได้ไปยอดน้ำกรดสินะทุกคน
อืม เดี๋ยวทำคนช่วยสิได้มา
ตื่นแต่ตีตีสามตีสี่เพื่อไปกรีดยาง กรีดยางกะโซซิแล้วก็อู้สองคนเนาะแนวต้องยางต้องเป็นพันเนาะสองคนกรีด
ผัดขึ้นภูนี่
ขึ้นภูอีกยางที่ขึ้นภูอีกแล้วทางกรีดทางทางยอดเลิกเจ้าเออทางกรีดทางยอด เจ็ดโมงแปดโมงพี่ได้ไปโรงเรียนจริงนะทุกคนอ่ะคิดดูนะคะว่ามันขนาดไหนนะ
เดี๋ยวนี้ก็ค่าไปเฮ็ด YouTube นี่ก็เออยางก็ได้กี้เป็นของเจ้าของแล้วก็เออไข่มาหน่อยนึง พอได้อยู่ได้กินพอได้ใช้ได้จ่ายแต่ก็บ่มีบ่มีหลายมีน้อย เดี๋ยวนี้ก็ได้
ก็ เอาแขนคือแต่ก่อน
อ่า เอาแคนพันตะกอนพอได้ส่งลูกเฮียนส่งไอ้ตาลเฮียนเดี๋ยวนี้
ส่งอาเฮียน ไทเกอร์ก็ยังน้อยอีกนะทุกคน
อืม นี่ก็ยังน้อย
ก็โอ๊ยเว้าไปแล้วก็เศร้าไปเนาะ ทีแรกก็ฮาวๆอยู่มาทีแรกก็ฮาวๆเออบัดบัดท้ายๆคลิปมันเอามันคือเศร้าแท้แบบเออเว้ามาน้ำตาจะสิไหลสินะ
เดี๋ยวนี้หันทางส่งต้นตาลเหียนอาทิตย์ละพันกินต้นตาลนี่กินอาทิตย์ละพันแล้วก็ส่งเลี้ยงทางตุญาอยู่ไทยอีก
ส่งให้ตุยาแด
ส่งให้ตุยากับน้องอาวอยู่ไทยอีก เพราะว่าน้องอาวมันก็เป็นตับได้เป็นเบาหวานได้
อือหือ
แล้วก็บ่เห็นหุ่งได้ย่างบ่ได้แม่ตุยาก็ย่างบ่ได้บัดนี้เราบ่แข็งแรงแล้วแม่ตุยาก็เป็นโรคหัวใจอีก ส่งให้ตุยากินได้ถ้าว่ามีหลายก็ส่งหลายถ้ามีน้อยก็ส่งน้อย เดี๋ยวนี้นะแม่น้องตุ๊กนี่นะ ทางได้ส่งทางพุ่นได้
พูดมาแล้วก็เศร้าน้ำตาจะไหลนะคะ น้องตุ๊กเป็นผู้หญิงที่แบบรู้สึกเลยว่าเออเข้าใจความทุกข์ยากเข้าใจว่าการที่บ่มีเงินเป็นแบบใดเข้าใจว่าการที่ขอเงินพ่อแม่เป็นแบบใดคือน้องตุ๊กเป็นคนบ่มัก จั่งใดวะ ส่วนหลายมันจะได้หยังกันส่วนหลายมักจะแบบ เก็บหรือทอนเอานี่นะส่วนน้อยสุดที่จะแบบเออขอแม่ขัดแม่สินะแต่ว่าตอนน้อยๆก็ก็รู้แล้วว่าขี้ขัดส่ำใดรู้แต่ว่าเป็นคนขี้เกียจตอนน้อย
นางตุ๊กหันจุดดีไปโรงห้ามโรงเรียนตั้งแต่ปหนึ่งจนว่าเท่าทุกมือนี้นางตุ๊กเป็นคนขี้ที่ บ่จ่ายเงินเอาเงินให้ไปฮะลำพันลำยั่งกับบ่จ่ายเอาเก็บคืนมาคือเก่าเป็นคนบ่ขอเงินพ่อแม่ ข้อกับบ่จ่ายไปบ่ซื้ออยู่ซื้อกิน ตอนอยู่ปห้าลงไปห้าปหนึ่งแห้งบ่จ่ายเงินมีแต่ว่าไปเอาใหญ่นี่ก็เออเข้ากิน ก็ยากกินน้ำเข้าก็ ธรรมดาก็แล้วก็บ่เคยขอเงินแม่ นางตุ๊กนี่จุดดีบ่ขอเงินแม่
บ่มักขอ
บ่มักขอแล้วก็บ่เอาเงินไปโรงเรียนอีกนางตุ๊กนี่
ต่างจากผู้ชายต่างจากอ้ายอ้ายเป็นคน
อายนี่มือห้าพันสิบพันต้องได้อายนี่
มักขอ
นางตุ๊กบ่เอาเงินเขาให้ก็เอาอยู่เอาแล้วก็คืนมาส่งแม่เดี๋ยวว่าเอาว่าทอนไว้
แต่ก่อน
นางตุ๊กก็เป็นคนกินบ่เป็นคนมักกินบ่เป็นคนมักกินอย่างนั้นใหญ่มาพี่จังมักกิน
แต่ว่าแต่ว่ากินนี่เขาเขาเป็นคนบ่มักกินขนมอันอ้อเยาะแยะเด้
นางตุ๊กคนจุดดีอันนี้ ต้นตาลนี่มักกินขนมไปอยู่ไทยนี่กิน กินขนมเข้าเซเว่นนี่กินเอาออกมาเป็นหอบเป็นหอบต้นตาลนี่กินขนมเก่งแล้วติดนิสัยเลย อยู่ละลาก็ต้องได้กินต้นตาลเนี่ย ลูกสองคนก็ต่างกันได้อายท่านก็อยากเอาแต่ใจแต่ว่านางตุ๊กนี่บ่เอาใจ เข้าใจพ่อกับแม่
แบบหัวยิ่งเรา ตอนไหน <laughs> โอ้
เว้าไปไล่กะ
แบบมาแห้งเลิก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 เข้าไปเลยทุกคนความทุกข์
มี อืมมีซ้ำนี้แล้วเนาะคัน เอฟ ซี อยากถามยังกะเออถามมาเนาะแม่น้องตุ๊กก็มีคำตอบ
แม่น
แล้วก็
ซิวขึ้นนำคอ
แม่น้องตุ๊กก็อยากขอบใจ พี่พี่อายอาย พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตู้แม่ตา อายอายน้องๆ เอฟ ซี ขอมกขอบใจ ที่สนับสนุนน้องตุ๊กเนาะ มา เบิ่งแยงมาจนเท่าทุกมือนี่เนาะคันบ่มีพี่พี่ เอฟ ซี โอ้ยน้องตุ๊กก็ไปบ่รอดกันเด้อทุกคนเด้อ
แม่นถ้าบ่มีทุกคนนี่กะเฮาก็จะบ่มีทุกมื้อนี้แหละ
แม่น เพราะว่าทุกกำลังใจก็มาจาก เอฟ ซี ทุกๆคนให้กำลังใจน้องตุ๊กผู้หนึงเพิ่นเออน้องตุ๊กแนวนั้นแนวนี้เฮาก็เออบ่ถูกแนวก็เปลี่ยนเพิ่นให้กำลังใจแบบให้ทิศทางดีๆให้กำลังใจดีๆขอบขอบใจหลายๆ
แมน
พี พี เอฟ ซี ทุกๆคนให้กำลังใจน้องตุ๊กเนาะจนมาถึงทุกมื้อนี้
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ ที่คอยให้กำลังใจน้องตุ๊กอย่างที่แม่น้องตุ๊กพูดมานะคะนะคะ <laughs> ก็คือ ในหัวคลิปอาจจะแบบเฮฮาเออหัวเราะป้าดปากกีกาปากหัวเราะสตินะคะ แต่แบบพอมา ตอนท้ายๆคลิปนี้ก็แบบ เออเศร้าไปใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอจบไปคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ เล่าให้ฟังแล้วนะคะ ว่ามันเป็นยังไงมายังไงนะคะ สมัยแต่ก่อนอ่ะแม่เคยไปอยู่ไทยนะ ว่าพ่อว่าเคยไปเที่ยวที่ไหนบ้าง แล้วก็ชีวิตการไปอยู่ของครอบครัวเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ขอบคุณพี่พี่ทุกคนอีกครั้งนะคะ ที่อ่าไม่ข้ามโฆษณาให้น้องตุ๊กนะคะ เพราะว่าแต่ละโฆษณานี่คือแบบมันมีค่ามาก เพราะว่าคน F YouTube จะ YouTube แต่ละคนนะคะ จะได้รายได้จากโฆษณานะคะทุกคน
ถ้าบ่เบิ่งโฆษณาก็คือบ่ได้รายได้อันเดียวเลยนะ
แมน กะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อถ้าใครมาคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ
ขอบใจหลายๆเนาะขอบใจ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย